สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง A Channel วันนี้เราอยู่ที่คลองโอ่งอ่างนะคะ ดูบรรยากาศ ก็จะมีพายเรือ แล้วก็มีขายของเต็มไปหมดเลยสองข้างทางนะคะ แล้วก็มีได้ยินเสียงเพลงไหมคะ เราไปดูบรรยากาศกันเป็นยังไง ไหนไปดูข้างหน้าสิคะ ตึกสวยมากเลยนะ คนเยอะแยะไปหมดเลย นี่บรรยากาศนะคะ มีน้องมิ้นด้วย เข้ามานะคะร้านแรกคือก๋วยเตี๋ยวหลอด ขายดีมากหมดแล้วนี่จริงเครื่องเยอะมากๆเลย พี่ยุ้ยเข้ามาจอดที่ก๋วยเตี๋ยวหลอด แล้วก็อะไรนะข้างๆเป็นร้านอะไรนะพี่ยุ้ย
มาล่า
หมาล่าหมาล่า ต่อไปหมาล่าบ่อล่าบรรยากาศนะคะ นี่คนเยอะมาก
สถานลิ้น
หมาล่านะคะหมาล่า10 ปี 1ค่ะ
สถานลิ้นด้วยนะ
สถานลิ้นด้วย เอาอะไรพี่ยุ้ย
ไส้กรอกลง
โอ้ไส้กรอกไส้กรอกลมควันก็น่ากิน โอ้พี่ยุ้ย นี่ร้านที่สองแล้วนะ น่ากินไปหมดเลยพี่ยุ้ยร้านที่เท่าไหร่แล้วคะ ไส้กรอกหมาล่า แล้วก็นี่ปลาหมึก
เอาแห้งมากไหมครับ
แห้งมากไหมครับ
ลูกค้าเอาแห้งมีทั้งไก่ทอดมีกลางนะใส่น้ำจิ้มผสมกันใส่ถ้วยใส่ถุง ใส่ถุงแยกไม่ใส่แยก
คั่วกงคั่วไก่
นี่เรากินถึงเหรียญบาทที่ แยกน้ำจิ้มให้ลูกค้าด้วย
เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์รับคนละครึ่งด้วยชิ้นละ40 บาท น่ากินมาก ดูทอดทอด มีปลาด้วยไหม พี่ยุ้ยมายัง เผ็ดมากปลาจองปลาจ่าง โอ้ ริมคลอง นี่บรรยากาศดีเนาะเนาะมีไฟมีริมคลองมีอะไร
ช่วงนี้อากาศไม่ร้อนเลย
เออนี่อะไรทอดมัน
น้ำมันปลากายแท้ค่ะ
ว้าว
น้ำมันปลากายไหมคะร้อนๆเลยจ้า ปลากายแท้นะคะ
หมาน้อย
ด่วนได้นะครับ ถ่ายรูปหน้าหน้าได้นะครับ Merry Christmas Happy New Year
ไข่ปลาหมึก ไข่ปลาหมึก
อันนี้เป็นน้ำ
ปานีปุรี มีน้ำกับมีแห้ง น่าจะเป็นอาหารอินเดียนะคะ อาหารอินเดีย โอ้พี่ยุ้ยตรงไปนู่นแล้ว ข้าวจี่ข้าวจี่ ยังเด็กเลยนะคะ น้ำจรวด
จานไม้ ไม่มีจานที่เป็นจาน ก็คือกล้วยหน่อยๆเวลาแบบเขาใส่สลัด
เราเดินมาหาเองนะ
จ้า อยู่ตรงนี้แหละ น้ำปั่นจรวด ซาสี่บ๊วยลิ้นจี่ มินเอาไหม เอาไหมเอาไหมเอาไหม นี่วิธีทำนะคะ
อยู่ที่อื่นไหม ตรงนี้มันมีของเขาอยู่
อ่ะบอก มะพร้าวพุดดิ้งนมสด เสื้อผ้าก็มี นี่นั่งกินกันเต็มเลย ร้านยำแซ่บ